สวัสดีครับ ก็ได้หาซื้ออินทผลัมมา เปิดปากดีกว่า ช่วงโควิดนี้ก็อยู่คนเดียว อยู่ในออฟฟิศคนเดียว เปิดปากดีกว่า วางไว้ก่อน มาดูเนี้ย ผมซื้อมาจากสวนนี้นะครับ ดู ได้แล้ว ยืดเลย กลางเลย ไม่รอแล้ว อ๋อ เขา packing มาแบบนี้ครับ ก็เอาหัวชนกัน มีหน้ากล่องยาวๆ เอาละน่าจะออกแล้วนี่ครับ ต้นนิดเดียว นิดเดียว เทียบกับปากกา <laughs> เล็กกว่าเส้นปากกาอีก <laughs> ดูอะเล็กกว่าเส้นปากกาอีก บาฮีของ UAE ต้นมันเล็กหน่อย อยู่ที่ต้นละ 2,000 บาท บาฮี UAE นะ แล้วก็มีโคนิซี่ของอิหร่าน ผมซื้อของอิหร่านมาด้วย กลับกล่องหน่อย เอาด้านนี้มา ผมซื้อของอิหร่านมาด้วย แต่ไม่รู้ตรงไหนต้องไปดูว่าอิหร่านเขาเคยมีขดลวด เขา packing ดีเลย นะ มีบาฮีอิหร่าน ไม่ใช่บาฮีสิโทษทีโคเนซี่อิหร่าน3ต้นโคเนซี่อิหร่านเนี่ยของอิหร่านจะมีให้เห็นละ มีขดลวดนะมีขดลวด นี่โคเนซี่อิหร่าน โคเนซี่อิหร่านนี่ต้นละ 1,850 ก็คูณเอาละกัน บาฮี UAE 5ต้น โคเนซี่อิหร่าน3ต้นหมื่นกว่า 15,000 กว่า กล่องลงไป ก็ต้องเลี้ยงนานอยู่เหมือนกันกว่า ใบขนนกจะออกก็ต้องใช้เวลานิดนึง เรามาแกะดูข้างในกัน ก็บางคนบอกว่า ตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยบาฮีเยอะแล้วทำไมซื้อบาฮีมา ผมว่ายังไม่เยอะนะ ผมว่ายังไม่เยอะบาฮียังไปได้เรื่อยๆอยู่ ถ้าเราสังเกตดูแบบ ผลไม้ต่างๆพวกทุเรียนพวกเงาะพวกอะไรเงี้ย มีการ ขายแบบ ขับรถเล่ขายตามถนนเงี้ยตั้งข้างถนนเงี้ยมีให้เห็นอยู่เยอะ เราก็พอจะหากินได้ แต่ บาฮี ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไปได้อีก อย่างสวนหนึ่งอยู่ที่นนทบุรีเขาบอกว่าปีนี้หมื่นกว่าจันนะ เขาขายยังไม่ถึงเดือนเลยหมดเลย ของบาฮีนะของปีที่แล้ว วันนี้ก็วันที่2 พฤษภาคม 2564เราไม่ต้องกลัวว่าต้องล้นตลาดครับข้าวเราปลูกมาตั้งแต่ สมัยพ่อสมัยแม่เราก็ยังขายได้อยู่ยังขายได้อยู่ถึงมันไม่มีราคาแต่ก็ยังขายได้อยู่นะ อย่างอินทผลัมนี่ การตลาดนี่ก็ยัง ไม่ต้องไปทำกันเยอะ หมายถึงว่า มันไปเรื่อยๆของเขาได้อยู่นะเราไม่ต้องทำการตลาดเยอะมันก็มาเองอะตลาดอะ ยังไม่ต้องกลัว เวลาเราปลูกแล้วก็ปลูกไปเราไม่ต้องกลัวว่าจะขายที่ไหนไม่ต้องกลัวครับขอให้ผลผลิตออกมาดี ลูกสวยผลผลิตออกมาดีเพราะว่า ตัวของอินทผลัมก็มีเสน่ห์เวลาเขาออกมาเป็นพวงระยะ สวยสีสันเขาสวยถึงเวลาคนจะวิ่งมาเองมาชมที่สวนมาดูที่สวนเราลง Facebook ลง YouTube อะไรนิดหน่อยเนี่ยบอกตำแหน่งสวนคนมาดูเพียบอยู่ใกล้ๆบริเวณ ที่เราอยู่สวนเราอยู่คนมาดูเพียบแล้วก็ขายตรงนั้นนะ ไม่พอขายด้วยถามพี่โอ๊ตดูพี่โอ๊ตบอกว่าขายที่สวนก็ไม่พอขาย <laughs> ภูผาลำอ่ะ <laughs> ตัวทีที่ อ้างอิงพี่โอ๊ตไม่รู้จักแกเป็นส่วนตัวนะแต่ก็ตามเพจแกดูอยู่ ไม่ต้องกลัว ทำให้ออกมาสวยๆ แต่ก่อนผมซื้อมา1,800นะต้นใหญ่กว่านี้อีกเยอะใหญ่นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้มันนานไปมันก็แพงขึ้นแล้วมันก็หลอดลงมันเล็กลงเล็กลง <laughs> ก็ลองเริ่มมาครับถ้าเรากาดมวยเราไม่ยอมชกสักทีมันก็ไม่มีจะไม่รู้จะเริ่มชกตรงไหนตอนไหน เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องไป ลงถุง เพราะผมก็เตรียมซื้อดินมาแล้วดินเนี้ยที่จะใช้นี่ก็ 5 ถุง 100แต่ก่อนก็6 ถุง 100แต่เดี๋ยวนี้เป็นพวกเดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นเอา5 ถุง 100เราอยู่กรุงเทพเราก็ ไม่ค่อยสะดวกในการหาดินก็เอาต้องอาศัยดินพวกนี้ครับ ผมปลูกมาก็รอดนะไม่มีปัญหา 90% แหมมันไม่บอกว่า 100% เลยก็ได้ไม่มีตัวตายสักตัวต้นเลย บอกว่าถ้ากลัวล้นตลาดบาฮีกลัวล้นตลาดไม่ต้องกลัวครับบาฮีล้นตลาด ยังขายได้ ถึงราคาจะถูกหน่อยก็ไม่เป็นไรโล150เนี่ย ต้นหนึ่งมากี่โลล่ะ โดยปกติเขาก็ หลายทลายหลายจัน ปกติก็หลายจันนะใบฮีเป็นพันธุ์ที่ดกมากลูกก็ ทลายมันเยอะแล้วก็หลายทลายด้วย ได้เงิน สมมติ150เงี้ยเปรียบเทียบกับ ทุเรียนหรืออะไรอย่างอื่นนี่ก็ยังเขาถือว่ายังว่าอยู่ในเกรดดีอยู่ อยู่ในขั้นดีอยู่ ถ้าเรากลัวจะล้นตลาด เราก็ไม่ต้องปลูกเยอะ เอาสักได้น้อย10-20 ต้นกลัวล้นตลาดไม่ต้องปลูกเยอะปลูกไว้เชยชม ประดับสวนไป เผื่อลูกเผื่อหลานได้ชิม เผื่อลูกเผื่อหลานได้ทดลองการฝีมือ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้กินได้ชิมได้กินผลผลิตของเรา ไม่ต้องหวังขายก็ได้นะเอาสัก5 ต้นก็ได้ เอาเนื้อเยื่อสัก5-6 ต้นเงี้ยลงทุนสัก5 ต้นแล้วก็มันแพง เสร็จแล้วเราก็พวกพ่อเม็ดไปผสมเราอาจจะได้กายดีก็ได้แต่ใช้คำว่าอาจนะอาจจะได้กายดีก็ได้ลอง ทำไปเถอะ ท่านใจที่อยากจะทำพวก อินทผลัมเนี่ยอย่างนี้ผมต้องว่าไปต่ำกว่าเกือบปีกว่าจะได้ลง นี่มันเล็กมากเลยนี่มันเล็กลง เราก็ไม่ว่ากันนะมันเล็ก แต่ถ้าเป็นแลบของDPD จะต้นใหญ่กว่านี้หน่อยนะแต่ต้นนั้นมัน 2,300 บาท แพงหน่อย ยังขายได้ครับยังขายได้ อินทผลัมถ้าเรามียังขายได้มาดูของอิหร่านต้นนี้อ๋อนี่ออกนี่ก่อน ใบฮีทั้งหมดเลยเอานอนลงดีกว่าเดี๋ยวจะล้มเสียหายเดี๋ยวนอนลงดีกว่า ล้มมาเดี๋ยวเสียหาย ค่อยลงเนี่ย ก็มีหลายๆสวนนะที่ขายพวก เนื้อเยื่อพวกเนื้อเยื่อนำเข้านี่หลายๆสวนแล้วก็ศึกษาสวนนิดนึง เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเราจะได้ไม่โดน หลอกขาย ต้นที่แพงเกินไป ก็ดูด้วยความมั่นใจด้วยต้นตลาดโดยส่วนมากก็ โคกันอ่ะ มาปุ๊บก็ซื้อกันไปซื้อกันมาก็ ฝนตกหนักก็คืออยู่ที่ผู้บริโภค จะแพงหน่อย ผู้ขายก็ต้องหากำไรธรรมดาแหละครับ เป็นกฎของการค้าขายไม่ว่ากัน ทนไม่ได้ฮะต้องทนไม่ได้ เพราะว่า ปรับปรุงสวน โคกหนองนา แล้วมีที่ว่างเยอะ ผมก็จะลงพุทรา ลงน้อยนาลงฝรั่ง และลงไม้ ลงกล้วย ลงยางนา ลงไม้อะไรต่างๆ หลายๆอย่าง แล้วก็ไม้พืชยืนต้น แล้วไม้ผลกินได้ แล้วก็ผมก็มองอินทผลัมเป็นพืชที่ สูงแล้วเราตัดแต่งกิ่งดีๆ เขาก็มีผลออกมาให้เราเชยชมสวยแล้วก็กินได้ด้วย ประดับบ้านไปได้ด้วย สวย ผมว่าน่าจะสวยแล้วก็ คนเห็นไปผ่านมาผ่านไปก็จะเห็นผลผลิตที่ออกมาสวย ถ้าไม่มีเกิดปัญหาอะไรนะหมายถึงว่าไม่มีโรคมีภัยทำลายต้นอินทผลัมพังหมด ไม่เจอด้วง <laughs> ก็คงจะพอ โชว์ได้อยู่ ก็ต้นเงี้ยนะ3 ปีอัพ <laughs> ต้นอย่างนี้ โคยซี่หลานนี้ผมก็ดูในYouTube หน่อยว่าก็โอเคใช้ได้นะ ก็เราอยากได้สีแดงอ่ะเพราะสีเหลืองใบฮีคนบอกว่ามีเยอะแล้ว ก็อยากได้สีแดง แต่ผมสังเกตดูสวนต่างๆนะโคเนซี่เนี่ย ไม่ดกเหมือนกับ บาฮีนะจะไม่ดกเข้าบาฮีแต่ข้อดีคือออกทวายเขาว่างั้นนะเขาว่างั้นนะ แต่ผมไม่ชอบทวายเท่าไหร่นะเพราะถ้าคุณอยากขายเนี่ยมันออกมากระจายกระจายกระจายออกเรื่อยๆเนี่ยคุณจะขายยังไงอ่ะ ขายทลายนึง ต้อง คนอื่นอยากกินอีกไม่มีแล้วต้องรอไปอีกนู่นมันไม่มีพลังเหมือนแบบ บาฮีเขามีพลังออกมาพร้อมกันขายพร้อมกันถ้าไม่ขายไม่ทันก็เจ๊งพร้อมกันไปเลย <laughs> มันก็ออกมาปุ๊บซื้อคนนี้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 ซื้อมันก็ได้กินทุกคนได้กินทุกคนทุกคนนะ ในความคิดผมนะ มันจะมีพลังเยอะแล้วก็ขายแต่ข้อเสียคือเยอะมากก็ขายไม่ทันก็เน่า แปรรูป แต่ถ้าทวายก็ดีคือค่อยๆออกแต่มันไม่มีพลังคือมันมาที่จันทร์ถ้าเราต้องการเยอะเราต้องปลูกหลายๆต้นแล้วก็ ออกมาที่จันทร์นะ ก็จะทำให้แบบ รอ อันนี้ออกมา จันหนึ่งได้ผลผลิตอ่ะเพื่อนๆเอาไปชิมซื้อขาย รอไปอีกโอ้ดูแล้วพลัง <laughs> มันน้อยพลังขับเคลื่อนมันน้อย ออกมาแล้วอิหร่าน ไม่ต้องกลัวเรื่องการตลาดครับบาฮีไม่ล้นก็ไม่เป็นไรขอให้เขาล้นล้นไป เราก็ปลูกพันธุ์เพาะเม็ดผสมไปด้วยเพาะเม็ดก็ดีครับ ข้อดีของเนื้อเยื่อคือหนึ่งเราจะได้ ต้นเมียตามที่เราต้องการได้ต้นผู้ตามที่เราต้องการคือพวกเนื้อเยื่อ แล้วรสชาติที่ออกมาก็เหมือนกันทุกต้นนะ แต่ข้อเสียเขาคือ แพงแพงมาก คนไหนทุนน้อยก็ค่อยๆทำแบบผมค่อยๆซื้อผสมผสานไปเก็บสะสมไปแต่ข้อเสียก็คืออันหนึ่งพี่อันหนึ่งน้องอันหนึ่งอนุบาลมันหลายระดับ <laughs> ซื้อมาเรื่อยๆ <laughs> มันไม่แบบคนมีเงินเขาจะซื้อปุ๊บรวดเดียวเลยมันก็ออกมาพร้อมกันเลยแต่ผมว่าพี่แล้วก็มาน้องมาลูกมาหลานมาหลน <laughs> ก็ค่อยๆซื้อไปเดี๋ยวนี้8 ต้น <laughs> ก็ยังไปได้เรื่อยอยู่ นี่คือเราก็ค่อยซื้อไปเป็นลักษณะนี้ครับซื้อค่อยๆซื้อไป ก็เอาพวกเนื้อเยื่อมาปลูก เพราะเม็ดก็มีข้อดีนะคือ หนึ่งเราอาจจะได้ต้นพันธุ์ที่ถูก สองเราปลูกเราอาจจะได้การ กลายพันธุ์ที่ดีได้พันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ข้อเสียเขาก็คืออย่างเงี้ยคือหนึ่งก็อาจจะได้ต้นตัวผู้เยอะกว่าต้นตัวเมีย สายพันธุ์ไม่นิ่งหมายถึงว่ารสชาติไม่นิ่งว่าต้นนี้รสชาติหนึ่งต้นนี้อีกรสชาติหนึ่งถ้าได้ต้นเมียมานะ คนละรสชาติสมมติเราขายต้นนี้ลูกเป็นกลายพันธุ์ที่ดีอร่อยเงี้ย ถ้าเราจะเอา ลูกค้าบอกว่าอยากได้เอารสชาตินี้มาก็ไม่มีแหละก็มีต้นเดียว อยากได้ก็ต้องสู้แพงก็ต้องสู้ไม่งั้นเราก็ไม่ได้เพราะว่าเราทำเองไม่เป็นอ่ะเนื้อเยื่อถ้าทำเป็นแล้วก็ทำไปแล้ว <laughs> เราทำเป็นต้องซื้อเขา อยากได้ก็ต้องซื้อแพงก็ต้องซื้อน่ะ ไม่รู้ อย่างพวกที่มันแพงกว่านี้เราซื้อได้แค่บาฮีโคนิซี่ คือราคาที่เราพอสัมผัสได้ก็บาฮีโคนิซี่อย่างเงี้ย ราคาเราพอสัมผัสได้พวกเนื้อเยื่อนะ แต่ไปพวกบาฮีแดง เบม อับเอดาฮานหรืออะไรต่างๆที่ผมกล่าวถึงโหราคา ไปดูหมื่นอัพ <laughs> ถูกสุด 7,500 <laughs> ไม่ไหวอะครับไม่ไหวนะพวกนั้นเราสัมผัสได้เนี่ยก็คือพวกบาฮีโคดิซี่ ราคาพอสู้ได้พอทนได้พอสู้ได้ก็ประมาณนี้แล้วเกินนั้นก็ไม่ไหว พอรู้ว่าคนต้องการรสชาติดีนี่โอ้โหราคาอัพขึ้นไปแบบ ผู้บริโภคนี่ตีลังกาเลยสู้ไม่ไหว ราคาสูงมาก ก็เอาแบบนี้ไปก่อนบาฮีโคเนซี่ อิหร่านก็ดูก็โอเคใช้ได้นะเท่าที่ผมเห็นในคลิปคนอื่นนะก็ผลโตก็ใช้ได้ โคเนซี่ของอิหร่าน บาฮีอันเนี้ย โคเนซี่ บาฮี UAE โคเนซี่อิหร่านดูดิ โอเคก็ว่ากันอีกทีนึงไป เดี๋ยวเอาไปลงถุงก่อน ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ก็สรุปก็คือผมจะลงปลูกนะเดี๋ยวผสมดินก่อน ก็มีดินทั่วๆไปนี่แหละที่ซื้อมา ดินทั่วๆไปซื้อมา เดี๋ยวก็จะผสมดินก่อนบรรจุถุง ถุงผมก็เขียนแบบเนี้ย ผมก็เขียนถุงเขียนถุงไว้เงี้ย แล้วแสงไม่เห็นไหมเนี่ย บาฮี ลงวันลงเดือนอ่ะโคเนซี่อะไรเงี้ย เขียน ไว้ ผมใช้พวกนี้แหละเดี๋ยวหาน้ำส้มควันไม้มาก่อน เดี๋ยวหาของมาใส่น้ำส้มควันไม้นิดนึงเอาถังมาใส่น้ำส้มควันไม้หน่อย ได้น้ำมาแล้ว เอาน้ำส้มควันไม้ใส่หน่อยผมซื้อมา จากมาบเอียง แบ่งมาไว้ ใส่น้ำส้มควันไม้ในน้ำหน่อยน้ำถังหนึ่ง ฉุนยังเลยน้ำส้มควันไม้ใส่นิดนึง เป็นเชื้อราหน่อย ไม่เยอะ นิดเดียวพอ เก็บไว้ เอามือเนี่ยคนเลยในเมื่อเราจะคน บาฮี ของ UAE ดูด้านหน้า ก็ยังไม่มีอะไรที่มัน ดินยังนิ่มๆอยู่เลยรากจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวผมลอง ถอดลองดูสักต้นจะหยุดหรือว่าจะ ต่อ ขอดูถอดดูสักต้นก่อน เอาบาฮีก่อนเพื่อน นะ ตรงนี้นะ แต่นิดนึง ขอดูตรงนี้หน่อย เป็นไงมันรากมัน โอเคไหมขอดูหน่อย โอ้ แน่นมากเลย ผมจะพอหรือว่าจะไปต่อ ขอดู รากก่อน104รากก็มีครับแต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่รากก็มี แต่ยังไม่แข็งแรง ผมจะเดินต่อเลย โอ้ ผมจะเดินต่อเลยใส่เข้าไปเลย เพราะว่าผมทำงานไม่มีเวลาที่จะมาประคบหงมเขาอ้าวละ ผมทำงาน ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคอยทำที่นี่ที่หน่อยผมจะเดินเลย เอาละเข้าไปในนี้เรียบร้อยละ ผมจะเดินต่อเลย จะไม่หยุด จะรอดหรือไม่รอด จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เดินแบบนี้ก่อน ตอนนี้ก็ยกมาไว้ที่แดดลำไรแล้ว เดี๋ยวผมจะหาฟางมากบหน้าหน่อย เพื่อลดการกระแทกของน้ำเวลาเราลด ตกลงก็คุมฟางเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อลดการ กระแทกของน้ำเวลาเราลดเพื่อรากจะได้ไม่ช้ำ จะรอดไหม เพราะต้นเขาเล็กมากนะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำแล้วก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ไป ก็ น่าจะประมาณ3 เดือน จะเห็นว่าเป็นยังไง ค่อยมาดูกัน โอเคครับ